อัปเดตล่าสุดวันซ้อมรับปริญญามหาลัยมหิดลศาลายาเป็นยังไงมาดูกันเลยจ้า ร้านของเราเอาไอติมมาลงตั้งแต่คืนวันที่ 6 แล้วนะ เนี่ยก็ขนกันไปสต็อกแน่นๆเพิ่งปั่นสดใหม่อร่อยเลยสูตรเจลาโต้อาจทำป้ายนิดนึงยินดีกับบัณฑิตใหม่ด้วยนะ พอเช้าของวันที่ 7 ก็คือวันนี้จะเป็นวันซ้อมใหญ่นะ นี่ก็เป็นทางคณะกายภาพของเราก็บัณฑิตก็เริ่มเข้าตึกกันแล้ว นี่ก็ร้านไอติมของเราเปิดร้านแล้วนะใครเหนื่อยๆร้อนๆมากินกันได้สูตรเจลาโต้เลยจ้า ที่คณะกายภาพบำบัดของเราก็มีเก้าอี้ไว้บริการด้วยนะ มาดูที่คณะอื่นรวมๆกันบ้าง เป็นยังไงล่ะคนเริ่มเยอะนะนี่ขนาดตอน9โมงเช้านะเนี่ย แล้วก็มีของขายเยอะแยะ ทางมหาลัยก็มีซุ้มสำหรับนั่งคอย ของผู้ปกครองคนก็เริ่มมาจับจองกันแล้วนะ ตรงนี้จะเป็นแถววิกกีฬาก็จะมีอาหารเครื่องดื่มอะไรไว้คอยบริการ ส่วนนี้ก็น่าจะเป็นตรงส่วนของนานาชาติ คนเริ่มเยอะแล้วนะตอนเช้าๆ แต่แสงก็จะดีหน่อยถ้าเกิดคนมาถ่ายรูป ใครที่ออกมาตอนนี้ก็ต้องเตรียมการเดินทางดีๆเลยเพราะรถก็น่าจะติดมากเลย การ Everyday Scoop ของเราก็ขอยินดีกับบัณฑิตใหม่ทุกคนด้วยนะคะ มาทานไอติมที่คณะกายภาพบำบัดกันได้ เย็นๆร้อนๆทานไอติมฟินเวอร์